สร้าง QR Code ใส่ภาพสวยๆ ได้ฟรี ทำยังไงมาดูกันครับ ไปที่เว็บไซต์ โดยคัดลอกจากในโพสต์ หรือคอมเมนต์นะครับ ถ้าต้องการให้สแกน QR Code แล้วไปยังเว็บไซต์ ให้กรอก URL ในช่องนี้ครับ เลือกสีตามที่ต้องการ เลือกภาพที่ต้องการใส่ใน QR Code ปรับตัวเลือกขนาด การจัดตำแหน่ง และความโปร่งใสของภาพตามต้องการ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดนำภาพ QR Code ไปใช้งานได้เลยครับ ถ้าต้องการความรู้ในการใช้เครื่องมือและ AI ต่างๆ ติดตามผมนายพรหมมาแซ่ลัว ได้ทุกแพลตฟอร์มในชื่อ คุณเก่งได้ด้วยเครื่องมือและ AI ช่วยกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์แนะนำเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ